หลังจากที่เราผ่านสะพานเทพสุดามาแล้ว เราได้ชมวิวสวยๆ รอบข้างสะพานเทพสุดา จุดหมายถัดไปของเราก็คือ วัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูข้าวนั่นเอง และเราก็เดินทางมาถึงทางเข้าหน้าวัด ธรรมชาติรอบวัด รายล้อมไปด้วยป่าโปร่งร่มรื่นมีนกยูงและสัตว์ป่าอาศัยอยู่ เงียบสงบเหมาะกับการทำสมาธิปฏิบัติธรรมหรือพักผ่อนจิตใจ
พระนิมิตนะคะ วัดภูข้าวค่ะ
วัดภูข้าวค่ะ
วัดพระสายญาตินะคะ วัดพัฒนาตัวอย่าง พุทธศักราชปีพุทธศักราชสองห้าสี่ห้าค่ะ เป็นวัดนักพัฒนาค่ะ อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไป
ไปชมทัวร์ทำบุญนะคะ
ชมทัวร์ทำบุญภายในวัดนะคะค่ะ
ค่ะ
เมื่อเราเดินขึ้นมาข้างบน เราจะเห็นโบสถ์ไม้แกะสลักงดงาม สร้างจากไม้ขนาดใหญ่นำขึ้นมาจากเขื่อนลำปาว ภายในตกแต่งด้วยลายไม้แกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติอย่างละเอียด เป็นผลงานหัตถกรรม
ค่ะมาค่ะ
อันทรงคุณค่าทางศิลปะและจิตวิญญาณ และเมื่อเราเดินเข้ามาภายในโบสถ์ยังมีวิหารสังฆนิมิตที่รวบรวมพระเครื่องหลายพันองค์ประดับตกแต่งไว้ทั่วไปรอบวิหาร และจุดเด่นที่สำคัญของวัดนี้ก็คือ พระพุทธไสยาสน์สลักหินโบราณ เป็นจุดเด่นที่สุดของวัดแห่งนี้ พระพุทธรูปนอนหินสลักนูนต่ำ อยู่บนเพิงผาหินธรรมชาติ เชื่อกันว่ามีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี ต่างจากพระไสยาสน์ทั่วไป เพราะนอนตะแคงซ้ายและไม่รองพระเศียรด้วยพระหัตถ์ และนี่คือบรรยากาศภายนอกรอบๆตัววัด ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ สำหรับใครต้องการจะมาสักการะบูชา การเดินทางมาง่ายๆอยู่ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว และเขื่อนลำปาว หรือสามารถจัดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวต่อเนื่อง เช่น วัดภูข้าว พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ สะพานเทพสุดา และตลาดปลาชาวบ้าน แล้วการเดินทางครั้งถัดไปเราจะพาทุกคนไปที่ไหนฝากติดตามแอนนี่ ฟีเวอร์ด้วยนะคะ